คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 ที่มีการพัฒนาและคิดค้นโดยรัสเซียกันบ้างนะคะ คือชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่า สปุตนิก 5 ตอนนี้บอกว่า สปุตนิก วี แต่ยังไงก็ตามค่ะ ตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้ที่ทางการรัสเซียประกาศขึ้นทะเบียนเป็นตัวแรกของโลก แล้วล่าสุดศูนย์วิจัยแห่งชาติกามาเลยา ซึ่งเป็นผู้พัฒนาวัคซีนเขาก็ยืนยันนะคะว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยโดสเดียวเท่านั้นเองมีสรรพคุณในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ที่ได้รับวัคซีนนานอย่างน้อย 2 ปีเลยค่ะสำหรับศูนย์วิจัยกามาเลยาย้ำนะคะว่าเขาใช้เวลาพัฒนาวัคซีนตัวนี้มานาน 5 เดือนแล้ว เบื้องต้นจะเสนอให้วัคซีนในกลุ่มเสี่ยงก่อน กลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างยกตัวอย่างเช่น บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มครูค่ะ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะมีการจดทะเบียนวัคซีนตัวนี้แล้ว แต่ว่าเขาก็จะเดินหน้าทดลองต่อไปอีก 4 เดือนก่อนจะให้บริการประชาชนในวงกว้างต่อไป โดยกระทรวงสาธารณสุขของรัสเซียก็อ้างว่าความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด-19 มีความรุนแรงมากกว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลข้างเคียงจากวัคซีนตัวนี้ พร้อมกับปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่ากระบวนการพัฒนาวัคซีนของรัสเซียรวดเร็วเกินไปทำให้เกิดความกังวลเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะสำหรับการพัฒนาวัคซีนอย่างรวดเร็วของรัสเซีย อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาติตะวันตกและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่เชื่อว่าการทดลองทางคลินิกยังไม่ครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากดร.แอนโทนี ฟาวซี ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐที่แสดงความวิตกกังวลและสงสัยอย่างหนักทีเดียวถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของเจ้าวัคซีนตัวนี้ค่ะ